มีหลายคนถามเจ้าแม่ไอทีคะเราจะเปิดให้คนคอมเมนต์เราได้ยังไง เพราะว่าในช่องของเราอะค่ะ มันถูกปิดไว้ได้เลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ ว่าเราจะไปเปิดยังไงเพื่อให้คนอะจะได้คอมเมนต์ให้กับคลิปเราได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปดูวิธีกัน ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้ามาที่ช่องของเรานะคะ แล้วก็กดที่ขีดสามขีดตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาตรงที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ รูปแม่กุญแจตรงนี้นะ ความเป็นส่วนตัวค่ะ เสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาเนี่ยค่ะ มันจะมีคำว่าการตอบโต้นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นความคิดเห็น เห็นไหมคะ ความคิดเห็นที่เราจะต้องมาเปิดค่ะว่าจะให้ใครเห็นและคอมเมนต์ได้บ้างนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะ เปิดไว้เลยนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะต้องไปเปิดคอมเมนต์ที่ตรงไหนนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าปิดคอมเมนต์ไว้ค่าการมองเห็นไม่ได้เปิด engagement ให้เพื่อนๆได้มีปฏิสัมพันธ์กับเรา อันนี้จะทำให้คลิปนั้นยอดวิวตกนะจ๊ะ